โอ๊ย เฮ้ย นี่คุณทำไมไม่เดินมาทิ้งดีๆเนี่ยฮะปาขวดมาแบบเนี้ยมันโดนหัวฉันคุณขอโทษสักคำไหม
นี่ที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่รู้จักหลบฮะแล้วแกมายืนเบ้ออะไรตรงนี้
โอ้ยจะเอาตังค์จากไหนไปซื้อข้าววะเนี่ยโอ้ย
ฮะ นี่ อย่าบอกนะว่าแก อยากกินข้าวที่ร้านอาหารร้านเนี้ย <laughs> นี่ แกฝันอยู่หรือเปล่ายะ ฉันว่านะอย่างแกน่ะแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ ฉันว่ามันก็หรูแล้วนะ
นี่คุณพูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหมถึงฉันจะไม่ค่อยมีเงินอะแต่ฉันก็ไม่ได้ขอเงินคุณมากินนี่
นี่แก ฉันว่าจะเอาเงินที่ฉันทำร่วงมาคืนสักหน่อยแต่ปากดีขนาดเนี้ยไม่ให้แล้วไปหาเอาเองแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือว่าร้านหรูขนาดเนี้ยฉันมีเงินไม่พอจ่ายค่าอาหารหรอกนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไป ร้านฉันเนี่ยไม่รังเกียจคุณหรอกนะคะ ฉันว่าคุณลองดูราคาอาหารก่อนนะคะฉันว่ายังไงคุณก็มีเงินจ่ายค่ะ นี่ค่ะ
โหคุณทำไม มันราคาแค่30 บาทเองเหรอคะ นี่คุณเอาเมนูมาให้ฉันถูกหรือเปล่าคะเนี่ย
ฉันให้ไม่ผิดหรอกค่ะ ร้านฉันเนี่ยขายราคานี้จริงๆฉันบอกแล้วว่ายังไงคุณก็มีเงินจ่ายแน่นอนเพราะว่าร้านฉันเนี่ยไม่ว่าจะคนรวยหรือว่าคนจนก็สามารถที่จะเข้ามากินได้หมดค่ะ ร้านนี้เนี่ยไม่เลือกบริการหรอกนะคะ
งั้นฉันเอาเมนูนี้ที่นึงค่ะ
รอสักครู่นะคะ
คุณคะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ งั้นฉันขอเปลี่ยนเป็นห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
นี่แก ยังกล้าเข้ามานั่งที่ร้านนี้อีกเหรอคะ ร้านเนี้ยออกเจอหรูแล้วก็ดูดี ถามจริง มีเงินจ่ายเหรอ ฉันว่านะถ้าแกไม่มีเนี่ยแกก็ออกไปกินข้าวที่ข้างถนนไป มันน่าจะเหมาะกับแกมากกว่า
รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวค่ะฉันยังไม่สั่ง นี่คุณปล่อยให้คนจนๆแบบเนี้ยเข้ามานั่งที่ร้านอาหารได้ยังไงคะ คุณควรเลือกรับเกรดลูกค้าหน่อยก็ดีนะคะ ตาคุณก็มีนี่น่าจะแยกแยะได้ว่าใครที่อยู่ระดับชนชั้นรากหญ้าแล้วใครที่รวยและสวยเหมือนนางฟ้าแบบฉัน
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ เพราะว่าร้านฉันเนี่ยไม่ได้มีการวัดมาตรฐานระดับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้เหมือนกัน เพราะฉันรู้ดีว่าต่อให้ทำร้านอาหารหรูหรือว่าดูดีแค่ไหน แต่ถ้าเข้าไม่ถึงคนทุกระดับ คนที่เขาไม่มีก็จะไม่ได้รับโอกาสและความประทับใจกลับไปสิคะ ฉันคิดว่าคุณควรที่จะใจกว้างมากกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะถ้าหากว่าวันหนึ่งเป็นคุณเองที่โดนปฏิเสธ ก็คงรู้สึกแย่ไม่ต่างกัน
นี่คุณอย่ามาสอนฉันนะ ก็มันน่ะไม่มีเงินจริงๆมันก็สมควรแล้วนี่ที่จะต้องไปกินข้าวข้างถนนแบบนั้นน่ะ คนที่เขามีเงินสิถึงจะสามารถเข้ามาที่ร้านอาหารดีๆแบบนี้ได้ ฉันว่าคุณไล่มันออกไปเถอะค่ะเพราะถึงยังไงมันก็ไม่มีปัญญาหาเงินมาจ่ายคุณได้แน่
นี่ถ้าคุณไม่พอใจก็ เชิญออกไปเลยได้นะคะ ฉันไม่ได้ว่าอะไร ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่มีเสียงดังรบกวน ถ้าคุณไม่ติดอะไร เชิญโซนด้านในก่อนได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือว่าฉันได้ยินคำพวกนั้นจนชินแล้วล่ะค่ะ
ร้านปิดแล้วเนี่ย โอ๊ยมาปิดอะไรวันนี้เนี่ย ไปร้านไหนก็ปิดไปร้านไหนก็ปิด อารมณ์เสียจริงเลย วันอะไรของฉันเนี่ย
คุณกลับมาทำไมคะ ไหนคุณบอกว่าคุณไม่พอใจร้านฉันไม่ใช่หรือไง
ฉันรอให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะออกไปก่อนต่างหากล่ะฉันถึงจะมานั่ง ฉันไม่อยากนั่งใกล้ คนจนๆแบบนั้นน่ะเพราะว่าฉันเหม็นสาบคนจน
สรุปคุณจะสั่งไหมคะ ถ้าเกิดว่าความรวยของคุณมันใหญ่มากเนี่ย ฉันแนะนำให้คุณเอาเงินไปกินข้าวที่อวกาศดีไหมคะ จะได้ภูมิใจ
นี่เธอ ทำไมราคามันถึงได้ถูกขนาดนี้เนี่ย แล้วขายอย่างนี้ชาติไหนจะรวยเนี่ยฮะ ประสาทปะเนี่ย
ที่ฉันทำก็เพราะว่าฉันเห็นใจคนหาเช้ากินค่ำอะค่ะ เพราะว่าทำงานแต่ละวันก็ยังเดือนชนเดือน ฉันแค่รู้สึกว่าถ้าร้านอาหารของฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นหายเหนื่อยได้เนี่ย ฉันก็ยินดีที่จะทำค่ะ
นี่ทำไมคุณต้องไปเห็นค่าพวกมันด้วย ฉันจะบอกอะไรให้นะร้านของคุณเนี่ย ออกจะหรูและดูดีขนาดเนี้ยฉันว่าแค่คุณอัพราคาขึ้นมาให้มันสมกับร้านเนี่ยฉันว่าคุณก็รวยแล้วนะ แต่บอกไปคุณก็คงไม่ฟัง งั้นจะสั่งอาหารเลยแล้วกันเอาแซลมอนสลัดกินที่นี่ แล้วก็เอายำเกาหลี กลับบ้าน
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่รีบๆทำด้วยล่ะฉันหิว ถูกดีแฮะ
กินนี่ก่อนนะพี่ ฉันซื้อมาให้
โห หน้าตาน่ากินจังเลย ซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย สงสัยคงจะแพงน่าดู พี่บอกแล้วใช่ไหม ให้ซื้ออะไรที่มันถูกๆมาให้พี่กินก็ได้
ไม่ใช่พี่ ฉันซื้อมาจากร้านอาหารร้านหนึ่งหรูมากเลยนะ แต่ราคาอาหารอะถูกมาก แล้วกล่องเนี้ยฉันซื้อมาแค่30 บาทเอง
จริงเหรอ
จริงๆพี่
ไม่ใช่โกหกพี่นะ
จริง ฉันพูดจริงๆ
แล้วนี่ไปทำงานมาเหนื่อยไหม เรื่องค่ารักษาพี่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ นุ่นเก็บเงินไว้บ้างก็ได้แต่พี่ก็หายแล้ว
ไม่ได้หรอก ฉันมีพี่แค่คนเดียวนะ ยังไงอ่ะพี่ก็จะต้องหายดี งั้น ถ้าพี่หายดีเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะพาพี่ไปกินร้านอาหารร้านนั้น ฉันว่าพี่ต้องชอบแน่ๆ
แล้วนี่ นุ่นกินข้าวหรือยัง
พี่ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันมีนี่แล้ว
คุณวาดมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีว่าเมื่อกี้อะค่ะ ฉันโทรมาสั่งอาหารไว้ที่นี่10 กล่อง ฉันก็เลยมารับอาหารค่ะ นี่ค่ะค่าอาหาร
คุณน่าจะให้มาเกินนะคะ ค่าอาหารมันแค่300เองอะค่ะ
ถือว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะคะ อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป คุณจะได้เอาเงินของฉันไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปค่ะ ร้านเนี้ยอร่อยมากๆเลยนะ
ถ้าคุณจะมาต่อว่าว่าเขาจน คุณกลับไปได้เลยนะคะ ส่วนเงินเนี่ย ฉันไม่ต้องการ
คุณคะใจเย็นก่อนนะคะ นี่ลูกน้องฉันเองค่ะ ฉันกำลังคุยกับเขาอยู่
ลูกน้องงั้นเหรอ หมายความว่าไงอะคะ แล้วไหนคุณบอกว่าคุณไม่ชอบเขา แล้วทำไมถึง
พี่กินเสร็จแล้วพี่อย่าลืมกินยาด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อไหร่พวกแก จะย้ายไปอยู่ที่อื่นสักทีฮะ เจ้านายฉันน่ะเขาต้องการที่นี่เอาไว้ทำอย่างอื่น พวกแกออกไปซะ คนจนๆอย่างพวกแกเนี่ยนะ ไปนอนข้างถนนโน่นไป
เออ ผมขอร้องนะครับ ให้ผมกับน้องอยู่ที่นี่ก่อน แล้วถ้าผมได้ที่ใหม่เมื่อไหร่ ผมจะรีบย้ายออกทันทีเลยนะครับ
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ออกไปซะ แต่ว่า ถ้าพวกแกไม่อยากออกเนี่ยนะ แกก็จ่ายมาซะดีๆ2,000
ฉันยังไม่มีให้ตอนนี้หรอกนะ แต่ถ้านายอยากได้เนี่ย นายก็ต้องรอสิ้นเดือนอะเห็นใจคนทำมาหากินหน่อย
เห็นใจงั้นเหรอ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนโดนทำร้ายร่างกายอยู่ตรงนี้ค่ะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ
วางไว้ก่อนเถอะ
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอกับพี่ชายเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เป็นไร แค่เนี้ยทนได้ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้เมื่อกี้อ่ะ พี่เฟิร์ส พี่นั่งก่อนดีกว่า
อ่ะเอานี่ไปกิน ฉันเห็นนะว่าขนมปังนั่นน่ะเธอเอามาจากที่ไหน
คุณคะ คุณอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ชายฉันนะคะ นะ ฉันขอร้อง
นุ่น มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เปล่าจ้ะพี่
ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ชายเธอ เธอก็รับนี่ไปซะ กินของที่เก็บมาจากถังขยะแบบนั้นน่ะ มีหวัง เธอได้ไม่สบายเหมือนพี่ชายเธอแน่ๆ เอ้า
ขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ให้พวกเขามาทำงานกับฉันที่ไซต์งาน แล้วก็หาห้องพักดีๆให้ แต่จริงๆแล้วฉันก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้มากหรอกค่ะ แต่ฉันคิดว่าอยู่แบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่า ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วนะคะ ว่าความจนเนี่ยมันทำให้ทุกข์ทรมานมากแค่ไหน พวกเขาต้องทนทำงานหนัก เพื่อหาเงินไปรักษาคนที่เขารัก ถ้าเป็นฉัน ฉันก็คงทำใจไม่ได้ ถ้าหากวันหนึ่งฉันต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับพวกเขาเหล่านี้
ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณคิดได้ ทีนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ สาเหตุที่ฉันเปิดร้านอาหารหรูให้คนจนเข้ามาได้เนี่ย เพราะว่าฉันอยากให้เขาได้รับแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าในแต่ละวัน พวกเขาได้แต่โดนรังแก โดนดูถูก ฉันก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้ จะได้มีกำลังใจในการทำงาน กินอิ่ม แล้วยังมีเงินเหลือไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้อีกด้วย
ค่ะ ฉันเข้าใจเจตนาของคุณแล้วนะคะ ว่า คุณเปิดร้านนี้มาเพื่ออะไร ต่อไปนี้ฉันจะเป็นสะพานคอยบอกต่อ แล้วก็สนับสนุนร้านอาหารดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าฉันจะสั่งข้าวกล่องที่ร้านคุณทุกวัน เอาไปแจกจ่ายให้คนที่ไร้บ้าน เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ฉันต้องขอบคุณคุณว่าด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสฉันได้เข้ามาทำงาน แล้วก็เห็นค่าในตัวฉัน ไม่รังเกียจคนแบบฉัน แล้วฉันก็ต้องขอบคุณคุณด้วยนะคะ ที่ร้านคุณไม่เคยแบ่งแยก ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน คุณก็บริการดีมาโดยตลอดทำให้ฉันรู้สึกไม่แตกต่างจากคนอื่นเลย
สำหรับฉันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะรวยหรือว่าจะจนคุณค่าของความเป็นคนมีค่าเท่ากันค่ะ